สวัสดีครับผมพานเต่าหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสมองสุวรรณกันแล้วกันครับวันนี้กลับมาพอกับผมพานเต่าหากินเลาะทุ่งอีกคือเก่าครับผม วันนี้กับพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ วันนี้พาพี่น้องมางมหอยครับผม
สวัสดีครับหาหอยพี่น้อง
วันนี้มาพร้อมพานเฟียแล้วก็พานยางครับผม ครับพานยางงูมีทางคุณครับ
ผมไม่ค่อยได้ยินดอก
วันนี้เอาบ่ได้มาใส่เบ็ดนะครับพี่น้องมาสำรวจไม้ครับน้ำขึ้นแห้งเลยครับ
ใส่ก็บ่ได้ดอก
แดดแดดอยู่หันใส่
ว้าแมงสัน
แดดมันร้อนครับเลยขี้ขานอยู่บ้านครับวันนี้วันหยุดก็เลยพากันมาหางมหอยไป ก้อยครับไปก้อยไปต้มจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆครับ เป็นไงพานเฟีย
คือ
ผ่านบ่ อูนางเปรี้ยวสันเลยบ่
มันเย็นพี่น้อง
นี่อยู่
โอ้เฮา ถิ่มหอยจูบซ้ำ
นี่ มันขึ้นมาอยู่ในป่านี่
หอยจูบถิ่มเนาะ
อู้บะมันบาดมือทีนี้อู้
บอกมันสิบาดมือ
หงายปากขาเลย
ทำใบมีโกนเด้อ
นี่โอ้ นี่ครับอู้นาลิ้นนี่แท้นี่ตาอ้วนแท้ ใส่ให้พี่น้องมึงเบิ่งนี่นี่ครับอู้นาลิ้นนี่มันข้าวนี่น้ำขี้ดินครับพี่น้อง
อ้วนเนี่ยพี่น้องแบบนี้ อ้วนแห้ง
ครับ เนี่ยจะพาหาหอยไปเห็ด
นี่ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับหอยเชอรี่
กินที่ฟูเท่ามาแรง เบียร์เย็นๆจากหกกับหวด
เยอะ <laughs> นาลิ้นเลย
ว่าเบาตกกินเลย
เหลือดี
ขาดสองขาสองมือเรา
แห้งปาก
หมอไหวแล้ว
ไงแล้ว อู้นี่
เศร้าส่วนไฟเจ้าเฟียเขา
อ๋อ
บ่าบ่เศร้าส่วนไฟเจ้าเฟียบ่มีได้เจ้าของ
พี่น้องเบิ้ง มันอยู่สี่แหละหอยขึ้นมาหากินหญ้าไหม นั่นบ่พานเฟียนี่
แมน
หางุมหอยงุมบางสี่แหละเอาเนี่ย อยู่สี่
คันใส่ถุงมือมันถึงงุ่มเลยถนัดกว่านี้
ยังก็วันนั้นละ
นี่
เอาถึงงมถึงยังเอาเบิด
เหยียบเอาก็ได้นี่ อู้หอยเน่า ปุ่น
คันใส่ถุงมือเข้าสีฟ้าได้เลยนะ
หอยงุมง่ายนะ เหนียวอากาศเศร้าแห้งย้อนบาดมือ
ทำใบมีโกนเห็นเนาะ
นี่อู้ นี่ครับพี่น้อง หอยตัวอ้วนงามๆเลยครับพี่ ใครอยากมาหาก็มาหาได้เลยครับช่วงนี้น้ำกำลังขึ้น เบ็ดกับพ่อ ได้ใส่ได้อยู่ได้กินอยู่ครับ นี่ครับหอยนี่ งามงาม ปาดเสียนางเปรียวเลยครับพี่น้อง งุ่มเอาค่อยๆงุ่มเอาจะไปงุ่มแห้งมันจะบาดมือนี่
มันหาย
นี่อู้ สองสามว่านี่พี่อู้ ขอโทษเลย ไม่หน่อยก็ต้องเอาตรงหัวหน่อย
เอา
อู้นี่หัวนี่ไหมพันเฟีย
โอ้ เอาไปยังหัวหน่อยครับ ขัดใส่มาขัดใส่โดยเดียวเนาะ
ใส่เลยวะ มาเล่นน้ำโดยเบียวเล่นบ่นี่ มันหอนเด้อยู่บ้าน บ่ต้องไปเอาใส่เลยตัวนี้นั่งเอาหนีเลยตัวนี้
เพื่อโมเจกุลเจยัง
คุณ นี่หัวหนึ่งโอ้ยเมา
ใส่ก็ถือว่าไม่น้อย
จิกวีเพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่มาหรอก
เมื่อยเลยนะ
เพิ่นเมื่อยเพิ่น นี่หน่อยเขาก็ปล่อยไว้ก่อน
งุ่มน้ำปลาใหญ่เออ อู้นี่นี่นี่ นี่ หอยอ้วนนี่ แบบนี้แหละ
อู้ย
นี่มันอยู่ในขี้ดินนี่
2 3 4
ใส่เบิ้ง หน่อยหน่อย พี่อู้อยู่ข้างหลังกับพ่อ
เหยียบเนาะ
ถอยเอา
โอ้ยหนัง
นี่ หัวใหญ่ คอยเด้อระวังมือเด้อ
เออพี่น้องเด้อ
เอาเลย น้ำขึ้นครับพี่น้อง น้ำขึ้นน้ำขึ้น
น้ำมันขึ้น
โอ้ยจังไรยี่ลีวะ
น้ำมันขึ้น
เดี๋ยวเบิ่งผลงานเบิ่ง
นี่ครับนี่ โดยรวม เขาตะมาหนึ่งเลยพี่น้องนี่
มันจะนั่งลงเปะหันเนาะ
เขาตะนางลงเปะวงหนึ่งเลยเปะเหมือนกัน ไอ้หอยจูโอ้ดีนะ
เออเอาเลยเอาเลยเอามาสิเอามาต้นหอยจูบหอยเชอรี่แหละ นี่พี่น้อง
ประมาณเลยจับเธอละสองนี่มือกู
นี่ผมว่ามันกินใบผักโป่งอันนี้นี่ มันกินใบผักโป่งล้นหมดเลย ผักเสียอู้ นี่ครับ ที่การเอาของเขาครับ อยู่ในปลาโป่งครับพี่น้อง ถึงปลาโป่งขึ้นครับเราให้หอยมันลงแล้วงุ่มเอาครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นผลงานครับ ผลงาน คุณครับอยู่ถ้ำน้ำ พานเฟียก็มีครับ ไปเบิ่งพานเฟียงุ่มครับอุ้ย เป็นได้พานเฟียทางคุณหลายบ่
หลายอยู่ครับหลายอยู่
ใส่ถุงผ้ายันหนึ่งดิ ฮะ จมแล้วบ่
ประมาณนี้แต่สองเยอะแล้ว
อู้นี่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  น้ำจีนสองหัวสามหัว
ไม่ขึ้นหรอกครับมานี้ได้เสาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ พี่น้อง ดึงผักโป่งขึ้นแล้วมันลงข้างล่างครับต้องงุ่มบ่ครับนี่ครับเบิ่งพานเสียให้ได้เบิ่งครับ ตัวอย่างครับนี่ คือ หอยล้วนๆเลยครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง ใส่ถุงผ้าโอ้ดึงผักโป่ง
ผมเลย
เอา
ไม่เจอกลางก็ต้องหากระมังกัน
ต้องเอากระมังมาเนาะ โอ้หนักเติบไปเลยนี่ เกือบเต็มยามแล้วพี่น้อง
เบายางก็ไปไหนเลยเบายาง
โอเค เกือบเต็มยามแล้วครับพี่แต่หัวใหญ่ งามครับ
มาเถอะเอาให้คุ้มเลยครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้มาสุดดุครับ
นี่ครับ
หลีม
ดึงออกแล้วงุ่ม
โอ้มีการมาบ่อนใส่กูอีก อยากกินปลากับมานี้ครับอยากกินหอยกับมานี้กินผักกับมานี้นะ
นี่ครบสุยางครับนี่ทั้งผักบุ้งผักกระชูด
ทุกอย่างพร้อมสับสำหรับคุณ ทำบิ๊กซี่เหรอครับ
นี่มาเล่นน้ำครับผม
แต่ว่าน้ำลึกเด้อไปบ่ได้
นี่วะ
ลำปาก
ใส่โอ้เดี๋ยวโอ้นุ่มขึ้นมาแต่ละเทือ ใส่
มันบ่ใหญ่
มันก็พอดีเลยนั่นบ่ใหญ่ปานใดก็พอดีเลยพอมันงามเลย เดี๋ยวมันเสาะ
พอดีกินบ่หยามเนาะ
แมน
โอ้นี่อุ้ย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 
นี่ หัวหนึ่งนี่ มันบ่นี่ ข้างล่าง ดึงขึ้นเลยปุ่น หล่นลงแล้วยาง
เดี๋ยว
ครับ
มาบางแรก บางสอง
เดี๋ยวสิเมนูหยังจะคอยติดตามเบิ่งครับว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังให้เบิ่งครับ
ไปหาวัตถุดิบก่อนครับ 3ต่อไปเราจะเป็นการงุม ใส่คำว่างุม หรืองุ่ม
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งพันยางครับ พันยางดึงขึ้นแล้วงุ่มเอาเลยครับพี่น้อง
อุ้ยหัวป่าแล่นตามกู เดี๋ยวอู้บอกว่ายังบินได้
นี่ครับ จากหัวขึ้นมาชมเบิ่ง
เดี๋ยว
โอ้นี่หัวหนึ่ง
สูนอยู่นี่
ขึ้นมาแล้วครับ หลุนนะครับ ไม่เอาโทรศัพท์เลยบ่ โอ้ <laughs> หลายดีพี่น้องมีแต่หัวงามเลย หัวอ้วนเลยนี่หอยนี่ นี่หัวหนึ่ง หอยอยู่ในดิน อ้วน ครับ นี่ครับการหาหอยครับ
โอ้มาช่วยเลยไปแล้ว
หาหอยน้ำผักโพงครับผม มันเกาะอยู่น้ำผักตบนะครับยกขึ้นแล้วมันก็สิล่นลงแล้วก็สิงุ้มเอาครับผม นี่ครับผลงานนะครับ เกือบเต็มถุงยามแล้วครับนี่ครับตัวอีกถุงหนึ่งอยู่ข้างคุณ นี่ครับ ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องคุณมืดตึ๊บมาแล้วครับคุณทั้งคุณ เริ่มลงเม็ดแน่แล้ว ครับ ไปเบิ้งครับ พันเฟียกับพันยางกำลังทำการงุ้มครับนี่ มันนี้เขาบ่ได้
เหยียบเกาก่อนเลยแม่นเอียงนี่
โค้งกันครับ
มาหาปลานะครับวันนี้หาหอยล้วนๆครับ
ดึงมา
บรรยากาศครับ
ดึงออกมา
นี่หัวนึงนั่นลดแล้ว
โตไปแล้ว
เดี๋ยวดึงข้อโค้งขึ้นแล้วก็สิงุ้มหมอนะครับพี่น้อง นี่มันสิอยู่อ้าวนี่แหละบริเวณเขาดึงออกนี่นะครับ หอย หาไม่ยากครับ การค้นเข้าใจหา
แม่นบ่
คนใกล้เรือตีว่าแมน
เกาะอยู่สิพี่น้อง
เกาะอยู่น้ำปกโพงครับพี่
นี่แม่นบ่นี่
อันไก่พ่อแล้วบ่
ไปแล้ว โบกเดียวพ่อเราละ
ปกติก็พ่อแล้วเนาะ
ตายแล้วง่ายจังหน่อย พอเอาง่ายๆจังหน่อย
ฝนเริ่มลงไปแล้วฝนมาแล้วครับพี่น้อง
กูรับเหมามาแล้วครับ โอ้ไข่เขา โอ้เดี๋ยว หน่วยตัวนี้
ผู้รับเหมาลายใหญ่ครับ
กูรับเหมาเนี่ย
นั่นตัวหนึ่งลอยอยู่นั่นอย่างตัวน้อย พุ่นตัวไหน หัวน้อย เอาวันนี้งุ้มเลยวันนี้
อุ้ยตก
งุ้มเลยครับวันนี้ครับ
ตกมันไม่มาแล้ว
นี่หัวหนึ่งลอยอยู่ เป็นไงบ้างเที่ย ถือว่า
ก็ถึง
มันเลิกวะ
มันเลิก
มันเลิกแล้วมันอยู่ตื้นหอย
มันเลิกแล้วคุณเขาต้องไปพุ่น
ถ้าเป็นตื้น
นี่มาเลย
อู้ปลาบอนเสย
มันเลิกไปพุ่นละข้างล่าง
มีวะ
ให้เลิกโอ้โหมีเลย
มันเลิก
มันเลิกมันงมบ่ได้
ไปพุ่น
ไปอีกบาทนึง
องกันตื้นไว้อีกบาทนึงไปเอา
เดี๋ยวกูยางมาก่อนเด้อ
นี่ครับห้อยผักโป่งเหี่ยนๆนี่นะครับห้อยหอยมันกินนี่พี่น้อง
เอากระสอบปุ๋ยมาใส่เลยมึง
นี่ ถึงออกงุ้มเลยนี่เอานี่มีแท้แล้วนี่ ห้อยเหี่ยนๆนี่ห้อยหอยมันกิน
มันมีใครอยู่ไหมก็สิว่าไหม
มีแท้แหละ
มีที่ช่องเอาได้ว่าท่านนี่
โอ้ยได้
มีแท้แหละ งุ้มโหลดบ่เสือ
เอาวางที่ใส่ลง
เอานี่เห็นรอยน้ำขาข่อยหัวหนึ่ง เอา
เดี๋ยวเราต้องดูเสียได้
ขึ้นเลย ขึ้นมาฟันเสื้อ
งมอยู่
มีบ่ ประมาณบ่หนาพลาดนะ งมเบิ่งวันนี้คุณ เราสองเราสาม
เดี๋ยวเอาต้นนี้ขึ้นก่อนวะ
เอานี่ขึ้นก่อนนี่
เอาเลยหักเลย
เบิ่งเกาะอยู่นั่นก็มี
คุณแล้ว
มันเกาะอยู่นั่นก็มี ขึ้นเลย มันไล่ดากหรอกฝน นี่หัวหนึ่ง
เหยียบอยู่ในตีนนิดนึง
เอา งูเบิ่งบัดนี้
ไม่ตาย
โอ้ทุกบุ่ม
โอ้ยเอียงดอกเว้ย ไม่หลายเลย ขนมนี่
หัวหนึ่ง คอยงุ้มคอยงุ้ม โอ้ยมีหยาอู้นี่นี่
นี่คืออหย่าง
โอ้ หัวใหญ่แท้ป๊าดอ้วนได้นั่นยัง
อ้วนแล้วเนาะ
นาลิ้นเลย
เตะขากูปุกปักปุกปักอยู่กว่าแต่เอียง
ว่ามันเตาหน่อย อู้นี่
หลอมมาวางลงนี้สิครับ
นี่ดิ
จังกึ่งเลยเลยอื้อ พี่น้อง คน เบิ่งเอา อู้นี่ก็เต่าหน่อยกันเลยนี่ตัวนี้ไหม นี่
ของแท้พี่น้องของแท้
เต่ายัง เอางับ
เอาไปใส่ในเบิ้ง
โอ้ มอง
เดี๋ยว
โอ้ถือสายไปเลยแล้วด้วยครับ
สิขาดเลยนั่น
เอาไป อุ้ยเฮียดิ จากมือสู่มือครับเอา ไป บ่แม่นเลย
พอละพอละ
บ่ทันพ่อหรอก
เต็มแล้ว
พ่อจังไดบ้าบ่มีเมืองพ่ออยู่บ่
จะเมืองพ้น ว่าอย่าให้บ่าวยางออกโลง
ว่าอย่าให้บ่าวยางออกโลง
พี่เต็มเลย
อันนี้
มาหน่อย
ผักโป่งนี่เฮ้ยง่ายดิเอาผักอันนี้นี่
บุ้งนะ นี่เอ้ยนี่เป็นกองเลยวะโอ้มันเนา มันเนาก็มี
ไป
นี่ เดี๋ยว หาง่ายอยู่
โอ้มันลึกว่ะ
เลิกกันเป็นบวกทางผียังบ่เลิกพี่
มันคือว่าทำลึก
แบงค์ตื่นทางกับเฟีย ผ่านเฟีย
มันลึกอันนี้หรอ
โอ้ทำเมื่อเดือนนี้นี่ เนา
นี่คืออหยังนี่คืออหยังครับพี่น้องนี่คืออหยัง โอ้บังขนเอาไหม น้อยเนาเข้าไหม
อู้ หยาแทงมือ
โอ้
ถุงไผ่สิจมเหรอ
นี่ไหม รุ่นนี้ไหม ไอ้ที่รุ่นนี้ซ้ำเลยเหรอนี่
ผ่านเพี้ยถุงไผ่จมอ่ะ
เอาไหม
อุบาทแต่แชมป์10สมัยซ้อน
อู้เหี่ยหมด
อุ้ยเฮีย อุ้ยเฮียเอาหน่อยๆสร้างมัน เอาหน่อยใหญ่มาแทน
วิ จังกึ่งอยู่พี่น้องหอย
อู้เป็นหลุม
เลิกเอินเป็นรอง
ปลาด้วยนี่
เอินเป็นรองไหม
อุ้ยเป็นป่านะเนี่ย
ไปพ่อเราไปต้มโซสิไปแกะอีก
ไปของใครของมันเด้อเว้ยบอกไปก่อน
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับพี่น้อง ต้มหอยครับพี่น้อง ใส่กะละมังต้มเลยครับทีเดียวเลย โอ้ โห
โอ้ยสิได้โอ้
หมดบ่นี่
บ่หมดดอก
เมื่อกับต้มสองเทื่อก็ได้เทลงอีกถุงนึง อ๋อ หลายเติบแล้วคุณ
ก็เนาะ
ฮะ
มันจะได้สองเทื่ออยู่แล้วล่ะ
อีกจักหน่อยนึงวะแค่ไหนเคลียร์ลงไง มันก็หลายเติบด้วยนั่น พอ
ได้สองเทื่ออยู่แล้ว
เธอเดียวบ่หมดดอกหล่น หอยอันยังมาเคลียร์วะ เคลียร์มันเสมอ เอา สุดยอดครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็ต้มซุปแล้วครับบ่ต้อง
มึงเกิดชาติใดมึงก็บ่ได้พ่อคือกูดอกโต
เอาจานหน่อย
เว้าหลายครับพี่น้อง
เอาจานหน่อยวะ
ยัดเลยครับ
ฮะ
ยังคือบ่เอาน้ำมาล้างเลย น้ำเอาสั่นเลยนะ
อืม
นี่ครับน้ำจิ้มเฮาครับพี่น้อง
เอาจานหน่อยวะ
นี่หอยตัวใหญ่ๆอ้วนๆ
กินน้ำยามเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
อย่างว่าอย่างก็ว่ามารู้เรื่อง
ตักน้ำมาล้างนั่นละ
เอาจานหน่อยวะ
ฟัง
หน่อยอย่างวะ
เดี๋ยวพันเตยกินให้เบิ่งครับพี่น้องรีวิวการกินหอย
กูกินกูอย่ามารีวิวกูเด้อ
อู้หัวไหมอ้วนแท้
กูเอาตัวน้อยๆมา
คำนึงเลยบ่นั่น
อีกคำก็กินไปเป็นอย่าง เนาะ มาลามา มันมาแล้วเอาท้องมันมาแล้วนั่น
อ๋อ
หรือ เป็นไงพันเตย ครับเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งก็ต้มไว้อยู่นะครับมันก็สิ
มันเลือกเอาตัวอ้วนมาเนาะ
แกะไว้ถ้าก้อยไว้ถ้าเราตอนนี้กินกันนะครับผู้ใดอยากกินก็กินนะครับบุฟเฟ่ครับ
ตักเอามาเลยตัวจอยๆ ตัวใหญ่หลายมันเกี่ยวว่าขา
เด้อพี่น้องเด้อไปกินหอยน้ำกันครับ
โอ้ยอีหลามาละตัวลูกละ
บุฟเฟ่ มาแล้วคน
น้องยะน้องบัวย่าอยู่เนี่ยเหรอ ปล่อยน้องเลยลูกไม่เป็นไรลูกน้องเข้าบ้านได้แล้วมานี่มานี่มา
แสบลิ้นวะ
ข้างนู้นข้างนู้นกระเป๋าไว้มาย่า
แซ่บบ่พันเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ
แสบลิ้น
นะลูกนะ
ครับ หลังจากเขากินแล้วแล้วเขาก็มาซอยกันแกะครับไว้ทาก้อยครับพานเฟียกำลังมากินหลังหมูครับ ไปได้พานเฟียอ้วนวะหอย ตัวอ้วนตัวจอยขึ้นกันครับผม
คือคนครับ
นี่ครับแกะเอาแตะหัวครับเดี๋ยวก็สิไปแกะ
มาทายกูนะ กูบ่สวย
ตามออก
มาทายกูสุดตอนกูสวย
นะครับผ่านยาง กินอิ่มเลยซอยกันแกะครับบอกว่าอย่ามาหลาย
โอ้กูจะเต็มหม้อแล้วกูพอละเตา
ครับ
เตามึงแกะมึงไม่ได้เอาตาออกมันบ่
ถ้าเดี๋ยวออก
มากูจะแกะ
แกะเลยแกะ
ผ่านเฟยเขากำลัง
กูแกะให้แล้วเดี๋ยวมึงไปเอาใส่เอาพุงออกเองเด้อ
ย่างกบ ไปตำป่นกบเนาะครับพี่น้องมื้อนี้
นี่ไปล้างไปอีกรอบนึง
นี่แหละครับ
อยู่กันบ้าน
เมนูบ้านๆเฮาครับมื้อนี้ตำป่นแจ่วผักกระชูด
แล้ว
ซึ่งถ้าพี่ก็แกะหอย นะครับแต่ก่อนสิมาขายไอติมกับอาชีพนี่แหละครับหาหอย หามาแล้วก็มาต้มแล้วมาแกะเอาหัวมันครับส่งเขา แต่บ่พันเพีย
แต่
อ๋อยังไง นะครับหลังจากเขาแกะแล้วแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวจะเนื้อหอยล้วนๆครับนี่ นี่ครับ ผ่านยางที่ทำการล้างครับ ล้างแล้วก็ไปเข้าตู้เย็นไว้ครับอยาก
ใช่พี่บอก
ใส่หม้อได้ก็ได้ อยาก ล้างก่อน อยากกินเมนูใดก็เอ็ดเอาครับ ก้อยหรือสิยำหรือสิใส่ตำบักหุ่งก็ว่ากันไปครับผม ถือว่ามันอยู่นะครับมื้อนี้เนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้
10 โล
ผ่านเตากับทีมงานนำแน่กันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผมพบกันคลิปหน้าครับผม
จุบุยจุบุย
สวัสดีครับ